ลูกส่องไปส่องมัน
สวัสดีจ้าพี่น้อง ไปนำก้นท้าวเงาะยายหนุ่ยไปใส่มื้อเนี่ย เป็นหยังเตยคือได้ถามหาเรา
สวัสดีจ้า
สาเหตุที่ได้ถามหาเราพี่น้องนำก้นเราไปเบิ่ง
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องยายนุ้ยหัวล้านพี่น้อง
เสียงบ่สู้ยายหนุ่ยพี่น้องเอ้ย ช่องเตยเสียงบ่สู้ยายหนุ่ยดอก
ไปจ้าเบิ้ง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 
นี่ล่ะ
ของงานแล้วเรียกหยัง
อืมคลิปบ้านๆนี่แหละเนาะพี่น้องเฮา
น้ำคนไม่ใช่ท้องว่ามั้ยเนี่ย
เจ๊เรามาตัดหญ้าให้ดูลุงแดงยังมาตัดหญ้าเตยนะเด้อ อันอันของเตยมันเชียงน้อย มันตัดนานแล้ว เพราะว่าหญ้าสูงสูงๆมันตัดบ่ไหวเครื่องมันน้อย
ไปเขาซื้อให้ดอกละ พันคะแนนอยู่ดอกมาตัดให้เพื่อนเนี่ย
นี่ตัวนี้ดิ
แม่นนี่ล่ะต้นนี่ล่ะปลูกไว้แต่โดนแล้วบ่แตกหน่อจักเที่ย
มันท่านแตก
ป๊าดปีกว่าแล้วแม่ลุงบ่แตกจั่งใด พี่น้องมึงปีกว่ามันบ่แตกหน่อเนาะก็เลยให้ ได้หน่อกล้วยน้อยมาเด้อจ้าพี่น้องจ้า
อ๋อกล้วยหอม
หอมทอง ให้เบิ่งทางเงาะ
เอาที่เป็นจังสั้น
เหี่ยเฮาอะ
ปลูกไว้ซื้อพี่ด้วย
ปลูกเลยหกต้นเลี้ยงกันเลยลุง บ่ต้องห่างกันปานใดก็ได้ดอกแม่นบ่
ที่มันแตกออกมันก็
มันบ่แตกหลายดอก
แย่กัน
ปลูกไว้รด
เพราะว่าเฮา เฮาก็ต้องสับแล้วเอาหน่อออกไปทางอื่นเรื่อยคือเก่ามันบ่ได้แตกกว้างดอก
มัน
เบ้ย
ต้องเอาอันมันแพร่มาอีกเอานอนไปปลูกไม้ขยายไม้ดอก
เอาใบไม้ลงบ่หรือเอากิ่งไม้ลงบ่ลุง
ปกติมันเป็น เอาน้ำมักอยู่แล้วนี่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
แต่น้ำมักอยู่มันด้วย
น้ำหมักเตยอยู่นี่ไปใส่บ่แม่นอันถูก ใบไผ่โอ้ยนี่เด้นี่เด้เหลืออยู่ขวดนึงอยู่จ้า พี่น้องจ้าน้ำหมักที่เตยหมักไว้กับยายนุ้ยเด้อ
ต้องออกแล้ว
นี่
มันเป็นสีนี่
นี่
พลังงานแสงอาทิตย์
จากของยายนุ้ยยายนุ้ยสอนเตยเฮ็ดพี่น้องได้วันนี้ได้หลายขวดอยู่มันแตกเบิดจ้า
งอกเสียง
เหลือซ้ำนี่เหลือขวดเดียว ดีนะเหลือขวดเดียว
อ๋อว่าจะใส่นอนอื่นน้ำเนี่ยต้องหกนอ
<laughs>
นอนหน่อยนอนไง
นอนน้อยๆนี่ละ
เจ้าเฮ็ดหยังก็พ่อใหญ่ทางวะ
ปลูกกล้วยครับ
นี่เป็นหน่วยบ่ล่ะ
ที่ว่าเป็นอยู่เลยครับ
ก่อนที่เป็นหน่วยคอยมันติดก่อนนะ
ครับ
คอยให้มันติดคอยให้มันนั่น
แต่ว่ามีลูกน้ำเพิ่นได้ปลูกแตกบ่พุ่นเนี่ย
บ่แตกเลยกอนั้นผู้ใดปลูกสันกอบ่ใหญ่น่ะก็เป็นเจ้าดปลูก ข้อยปลูก เป็นปีแล้วค่ะปลูกบ่แตกหน่อค่ะ
ยังไม่อีกก็ได้ไม่ต้องเอาไปกว้างดอก
บ่ต้องไปกวางดอกลุงเนี่ยเอาใกล้ๆกัน
เนี่ย มันเรียกมันอยากได้สามนอพอละมึงเนี่ยรอไปหั่นนะหกนอพอดี
ได้หกหน่อพอดีลุง
เออเวลาผู้วางแผนพี่น้องไม่ต้องห่วงดอก
มันหนาตึ๊บ
เออเอามาอีกรวดเพีย
เอ้ยให้มันหนาโลดเอาหน่อมันไปปลูกทั้งอื่นวะว่าแต่มันหนา
อย่ามาเพียอย่ามาอีก
คอมันขึ้นน่ะนะ
มันขึ้นรวด พอมัน ออกแตกนอออกรวด
อืม
ต้องการที่ต้องการปลูกบ่บ่อยากปลูกไกลกันเด้อพี่น้องเด้อ อืม ปลูกใกล้ๆกันปลูก แม่
ขาดอยู่อันนึงเดียวนะน้าน้องเตยนะเดี๋ยวเบิ่งอยู่นี่บ่มีน่ะ ต้นบักขาม
บ่มีจ้ะ
ไหนบักขามเอามาเลี้ยงเลี้ยงเลี้ยง
บ่มีจั่งใดพู้นเด้ต้นมะขาม
ต้นบักขามว่ามันบักขามส้มไง
ส้มคือเก่ายอดส้มอ้วยห่วยอยู่จ้าใส่ต้มมันปลาแล้วมื้อนั้น
ตี ตี ตีใส่ต้มปลาแซ่บเนี่ย
อืมใส่ต้มไก่เรียบร้อยแล้วจ้ะ
ว่าเอามา
ยอดส้มอ้วยห่วยแล้วจ้ะ
เอามาใหญ่ห้วยล้อหน้าดินตะฟังนี่ไหม
อยู่ฝั่งนั้นก็มีต้นหนึ่งจ้ะ
เอาเลี้ยงไปแบบ
มีมี
แบบเฮ็ดห้วนไหม
กันนั่นเด้ต้นหมากอิหยังเนี่ย
เฮ็ดเป็นแถวเลย
อืมเฮ็ดเป็นแถวนี่บ่แม่น
ต้นหมากอิหยังน่ะฮะ
จากทุนนี่อย่างบุนะ
มาน้ำนกน้ำหนูไป
ลาดน้ำหมัก
เอา ปลูก
บ่แม่นน้ำหมักลาดไอ้จุลินทรีย์พลังงานแสงอาทิตย์เนาะพี่น้องเอ้ย ขอโทษขอใช้การมือสั่นเนาะพี่น้องลุย นอกล้วยก็นอน้อยน้อย จากสิเกิดบ่เกิดดอก
ได้ เกิด
พี่น้อง นอน้อยๆนึง
หน่อน้อยๆสิล่ะอย่าปลูกหน่อใหญ่หลาย มันค่อยเห็นการเจริญเติบโตตั่วเอาหน่อน้อยส่ำนี้ล่ะ มันบ่ขึ้นเราก็ไปขุดเอาใหม่ก็ได้ดอกพู้นล่ะ
อันนั้นบัด เอฟซีเพิ่นสิว่าน่ะแล้วช่องว่าเจ้าคือคนจ้อจ้อหนึ่งน้อยๆหลุมน้อยๆนึงมันสินั่นบ่ล่ะสิว่าเด้
อืมบ่ล่ะ
คือบ่ กวนนั่นเม็ดคุ้นเม็ดไปว่าสิว่าเด้
เอาเลิกบ่ได้ดอกพี่น้องมันหน่อน้อย <laughs>
ท่วมพอดีเลย
มันหน่อน้อยขุดลึกบ่ได้เด้อจ้า
มาพี่น้องมันน้อยๆบอกไว้เท่านี้เด้อจ้าเด้อเอาถนัดไผถนัดมัน เกิดบ่เกิดเขาค่อยมาว่ากันไม่คันบ่เกิดเดี๋ยวค่อยมาด่าเท่างอนเนาะพี่น้อง เออ เดี๋ยวตอนนี้เบิ่งไปซะก่อน ว่าสิเกิดบ่เกิด จักหนอกล้วยอีหยังเนาะพี่น้อง
จัก
หากว่าแตะกล้วยหอม
เอ้าหอมก็หอมนำเปียงอะเนี่ย ปลูกเรียงกันไว้จั่งซี้ล่ะพี่น้อง
พวกขวดไอ้นั่นออกนะก่อน
บ่บ่ต้องฮอดเมตรดอกพี่น้องปลูกไปส่ำนี้ล่ะ เดี๋ยวจั่งใดอั่นมันขึ้นมันติดมันแตกหน่อมันหยังเราจั่งขยาย
เฮาเฮาปลูกเพื่อเพื่อให้มันนั่นแตกหน่อเพื่อล้อขยายพันธุ์ต่อเนาะ
แม่นจ้ะ
ขยายพันธุ์
เออ
แล้วค่อยขยายพันธุ์ต่อค่ะ ให้มันขึ้นมาก่อนพี่น้อง ตรงเนี้ยให้มันขึ้นมันแตกขึ้นมาก่อนจั่งค่อยขยายพันธุ์อีก สับออกเลยค่ะออกเลยลุง รักแท้น่ะเอาทิ่มเลย โอ้หน่อกล้วยข่อยหน่อกล้วยหน่อกล้วยหน่อหน่อหน่อน้อย
รักแท้ไม่มีอยู่จริง นะพี่น้อง
เอ้า เจ้าปลูกจากหน่อแล้วน่ะ โอ้พุ่นน่ะยายหนุ่ยเอาหน่อหนึ่งมาให้อีกแหม
สามดอก ฮะ
เจ้าเสยเตยเว้ยหยังพุ่นน่ะเอามาอีกหน่อหนึ่งด้านหลังเจ้าน่ะ
เคยอยู่มันท่านได้ปลูกแล้วเนาะ แล้วแต่ละ เพิ่นท่านปลูกแล้วเนาะ
เด้อพี่น้อง แล้วเราเทน้ำมันนี้เด้อใส่ น้ำหมักจุลินทรีย์ ชีวภาพเตะ อั่น พลังงานแสงอาทิตย์
พลังงานแสงอาทิตย์
ยายนุ้ยพาหมักได้สองปีแล้วมั้งน่ะ
แม่น
แต่กี้มัน มัน มันเป็นอยู่ประมาณสามสี่ขวดละยายที่เหลือบ่เป็นเด้
ก็ขยับมันไว้ล่ะก็บอกว่าให้ขยับมัน
มา มาขยับ มาขยับช่วงอาทิตย์ที่เจ้าบอกเด้อาทิตย์หนึ่งเด้ที่เจ้าบอกให้ขยับ
ขยับขยับเขย่ากับน้ำ
ขยับแล้วมันบ่เป็น แล้วมันบ่ขึ้นให้พี่น้องมันเป็นอยู่สามสี่หมากนี่
กับ
สามสี่ สามสี่ขวดแล้วแต่ว่า
ซุ้มบ่เป็นก็เอาซุ้มแดงๆเทใส่ไม้ก็เป็นคือเอา
โอ้ยบ่ได้เทแล้วแตกเบิด อีกหนึ่งหน่อจ้ะ เย้ เนี่ย ถ้ามารอเบิ่ง ต้องรอดูผลผลิต การเจริญเติบโตทุกอาทิตย์
ฝนบ่ตกก็หดน้ำมันเด้อผู้ใดอยู่น่ะบ่หดตายอีหลีเด้ปลูกไหมอ่ะหญ้าก็งามๆดอกฝนตกมาน่ะเอาต้นบักแค่ล้มแล้วก็บ่ตายดีคือกันล่ะมันต้นมันสิมันต้นน้อยๆต้นใหญ่กินบ่ถึงเด็ดยอดไปลวกบ่เนี่ยกินกับนึ่งปลา
หนึ่งใส่ปลาพู้นแหล้วกับผักอิหยังก็ผักไชยาผักผงชูรสน่ะแฮ่งมีแต่ยอดใหญ่ๆผู้ใดกินเป็นมาเก็บเพียงคะ แต่กี้แม่นบ่แม่นสั่งอั่น อั่นยายจ่อยเนาะโอ้ยเรามาเก็บเอาว่าซั้นเรามัก
เนี่ยเฒ่างอบ่ได้ขึ้นภูสองมือเพราะเฒ่างอเมียพี่น้องต้องได้ขึ้นหมูขึ้นภูต้องได้ย่างต้องได้ย่างซุมื้อเด้พี่น้อง
พอดีละมานะได้เฮ็ดงานให้ข้อยพอดีเลยได้ปลูกกล้วยพอดีแล้วพี่น้อง นี่ เอาเขาขอทำมาเบิ่งผลอัน ผลงานกันเนาะพี่น้องเนาะบัดทีเนี่ยเอาสำหรับคลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้ก็จ้ะพี่น้องกับท้าวเงาะ เรามาปลูกกล้วยให้พบพ้อคลิปใหม่จ้าถ้ามารอ
จ้าสำหรับคลิปนี้ยายนุ่นมาลากับฝากไว้สำหรับด้วยจ้าเด้อพอเฒ่าเงาะสวัสดีครับนะ
เบิ่งว่ามันสิใหญ่ส่ำใดเนาะสวัสดีจ้าพี่น้อง
ครับ
เอออู้แล้วแล้ว